ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อกิฟนะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาประจำอยู่ที่ Senizens Studio ค่ะ วันนี้นะคะ หนูเนี่ยจะพามาแนะนำคลาสทั้งหมดที่มีอยู่ในสตูดิโอของเราค่ะ ซึ่งแต่ละคลาสเนี่ยจะมีความสนุกสนานมากแค่ไหน แล้วก็ได้ประโยชน์อย่างไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะคลาสแรกนะคะคือคลาส Aerobic Exercise ค่ะ ซึ่งการเต้น Aerobic เนี่ยจะเป็นการนำท่ากายบริหารพื้นฐานเนี่ยมาเต้นประกอบจังหวะดนตรีเพื่อเพิ่มความสนุกสนาน และสามารถสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้ค่ะ ซึ่งสามารถช่วยเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ลดกระชับสัดส่วนของร่างกายได้ค่ะหนึ่งคลาสเนี่ยสามารถเผาผลาญพลังงานได้ถึง สี่ร้อยถึงหกร้อย กิโลแคลอรี่เลยนะคะ ซึ่งสามารถเข้าได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลาสต่อมานะคะก็คือคลาสโยคะค่ะ ซึ่งการเล่นโยคะนะคะจะสามารถช่วยได้ทั้งเพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกาย กระตุ้นระบบหัวใจไหลเวียนเลือดค่ะ รวมถึงสามารถช่วยสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งการเล่นโยคะแต่ละครั้งเนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สามสิบ นาทีถึง หกสิบ นาทีค่ะ และสามารถช่วยเผาผลาญกิโลแคลอรี่ได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นคลาสที่ไม่ค่อยออกแรงเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆค่อนข้างเหนื่อยเลยค่ะ ซึ่งคลาสเนี้ยนะคะสามารถเล่นได้ตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่เลยค่ะ ซึ่งเป็นคลาสที่เบาผ่อนคลาย สบาย แต่ว่าก็ยังไม่พ้นได้ความแข็งแรง แล้วก็ได้สุขภาพที่ดีกลับไปด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลาสที่สามของเรานะคะก็คือคลาส Dance Exercise ซึ่งคลาส Dance Exercise นะคะจะเป็นการเต้นไม่ว่าจะเป็นจังหวะเร็กเก้ คัมเบ้หรือว่าจังหวะต่างๆเลย สามช่วงสามชาติได้หมดเลยค่ะ ซึ่งคลาสนี้จะเป็นคลาสที่มีความสนุกสนานมาก แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคลาสนะคะที่สามารถเผาผลาญกิโลแคลอรี่ได้ค่อนข้างเยอะเลยสำหรับใครที่ต้องการลดกระชับสัดส่วน หรือว่าเพิ่มกระตุ้นระบบหัวใจไหลเวียนเลือดเนี่ยก็เหมาะสำหรับคลาสนี้ค่ะ ซึ่งคลาสนี้สามารถเข้าได้ทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะหนุ่มๆสาวๆที่ชอบการเต้นเป็นชีวิตจิตใจค่ะ ค่ะสำหรับคลาสที่สี่นะคือคือคลาส Active Stretching ค่ะ ซึ่งคลาส Active Stretching เนี่ยจะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ซึ่งใครหลายๆคนเนี่ยก็พอจะรู้ถึงความสำคัญของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก่อนออกกำลังกาย หรือว่าหลังการออกกำลังกาย แต่ว่าไม่ว่าจะในชีวิตประจำวันนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ย ก็สามารถ stretching หรือว่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อได้นะคะ เพราะว่าการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะเป็นการใช้กำลังของกล้ามเนื้ออยู่แล้ว ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการตึงตัวของกล้ามเนื้อได้ ซึ่งอาจจะตามมาด้วยอาการบาดเจ็บนะคะ คลาสนี้นะคะจะเป็นคลาสที่ทำให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้น้อยลงอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หนูได้มาแนะนำคลาสที่มีในสตูดิโอทั้งหมด สี่ คลาสด้วยกัน แต่ว่าอันเนี้ยยังไม่ทั้งหมดที่เรามี ซึ่งคลิปต่อมาเนี่ยจะเป็นใครมาแนะนำคลาสที่เหลือทั้งหมด สี่ คลาส ติดตามชมต่อด้วยนะคะ